ก็สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ชีวิตนี้แล้วไม่ได้ลงคลิปเนาะ มารอบนี้ก็ รอบนี้มันจะเป็น สวีทเอสเทลนะคะมา วัตถุดิบในการหาก็จะมีมงกุฎของสวีทเอสเทล เสื้อคลุม แอปเปิลนะคะ ก็คือทุกอย่างเนี้ย ก็คืออย่างละ บวก A บวกอย่างละ3ชิ้นนะคะ เพื่อจะมาแลกตัว S นี้แล้วก็ ตัวนี้รู้สึกว่าจะการันตีด้วยเนาะ ก็คือ มันจะมีเงา ก็คือสะสมครบ8ใบก็จะได้ตัว เอสเทล ฟรีมาอีกนะคะ ก็ รอบนี้ก็คือจากการสุ่มก็จะมาสุ่มจากกุญแจตรงนี้ เนาะ ทุกๆ50ครั้งก็จะได้ A เงา A บวกมา ถ้าตัวการันตีเนี่ยมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ เวนนี่อาจจะผ่านก็ได้ เดี๋ยวเราไปดู skill ของ ตัวนี้กันดีกว่าค่ะ เห็นเขาว่ามันเป็นสายล้มก็ได้สายวิกก็ได้นะ เดี๋ยวก่อน skill แรก เพิ่มการคุมต่อแม่นยำ 53% เมื่อใช้ไอเทมคุกกี้เติบโต 10% เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส 85% ชาร์จโล่ สามารถชาร์จได้สูงสุด 1 ขั้น เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีจะใช้โล่เพื่อป้องกัน เหมือนนิโคเนาะมันมีโล่แล้วก็สอบ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 50% จ่าย 70% ของค่าก่อสร้างพื้นฐาน และสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้าม 1 คน บวก 55% เมื่อไม่แสดงผลนะคะ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 45% ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉัน มันก็โอเคอยู่นะ ส่วน buff มันก็จะเป็น เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 50% 55% จ่ายเพิ่มค่าพันทางพื้นฐานและทาสี2 turn เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 50% ย้ายทันทีภายในแถว ก็พอใช้ได้นะคะ ตัวนี้ skill มันก็ เนาะการันตีเนาะจะโหดมากมันก็คงไม่ได้ ก็เดี๋ยวหมิวจะไปสุ่มตรงกุญแจให้ดูกันนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ เอากุญแจก่อนนะ ว่าจะมี ได้บ้างไหม โอ้โห มันจะไม่มีเงาให้มาเลยนะ มันไม่ออกเลยอ่ะ ไม่ออกมาเลย ไม่มีเลยอะค่ะทุกคน อย่างนั้นก็ได้เพชรเนาะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ดูแล้วก็น่าจะผ่านนะคะเรื่องนี้เพราะว่า มันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวผ่านไปก่อน ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีภารกิจรายสัปดาห์ให้มาเล่นตรงนี้นะคะ ก็จะมีเล่นอะไรต่างๆ ตามนี้เนาะ ค่ะ งั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ